สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับช่อง Khongkwan kingdom อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของที่เราซื้อมาจากร้าน หกสิบ บาทกับที่ gift shop ที่เซ็นทรัลนะคะ นี่ค่ะ เยอะเลย อันแรกนะคะจะเป็นกระเป๋าค่ะ ข้างในมันก็จะเก็บความเย็นได้ด้วยนะคะ
อื
รูป Little Twin Star ค่ะ
ม
น่ารักมากเลยค่ะ อันที่หนึ่งอันที่สองค่ะ อันนี้ซื้อมาให้แม่ค่ะ ที่ใส่ยาค่ะ
โอ้โหน่ารักจริง
ตอนแรกจะซื้อมาใส่ของเองแต่ป้าบอกว่า เอามาทำไมไม่มีประโยชน์ <laughs> เลยเอามาให้แม่ค่ะ นี่ค่ะมันมีสองอันนะคะ ในนี้นะคะ
ๆอืม อือหือ
น่ารักมากเลยค่ะ เป็นลายอย่างนี้นะคะ เป็นลาย
เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ
Little Twin Star ค่ะ
อ
คือืวันนี้นะคะ
ม
ที่มันจะเป็นลายเดียวกันค่ะ
สีม่วงแม่ชอบด้วย
คือวันนี้ที่ไปไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะร้านหกสิบบาทที่เซ็นทรัลมาค่ะ ของพวก Sario Little Twin Star Kitty Melody อะค่ะ เยอะมากแน่นมากค่ะ เราก็เลยหยิบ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 แล้วป้าบอกว่าให้เอาออกเยอะหน่อยค่ะ
<laughs> เยอะเกินไปอ่ะ
อันนี้เอามาให้แม่อีกก็ได้นะ มันเป็น liquid นะคะ liquid นะอันนี้มันเป็นที่ปิดฝาขนมค่ะ ปิดเอ้ยเป็นที่ปิดขนม
อ๋อค่ะ
เผื่อขนมปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลายเขาเรียกว่าอะไรนะกูเดทามะนะคะขายขี้เกียจก็ อันนี้ซื้อมาให้แม่อีกแล้วเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ก่อน
โอ้ยของขวัญต้องใช้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เยอะมากเลยเนี่ย
อันนี้เผื่อเวลาเดินทางค่ะ แล้วแปรงสีฟันเราอ่ะ มันแบบว่าอยู่ในกระเป๋าแล้วเผื่อมันจะเลอะใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ที่ปอกใส่ค่ะ ตอนแรกมันตอนแรกอ่ะ เราตอนแรกเราจะเอามาติดก็เรียกว่าอะไรนะ ติดกำแพงค่ะ แต่ว่ามันน่ารักดี แล้วเราก็ใช้แล้วก็เลยเอามาปอกใส่ในนี้ละกัน มันน่ารักดีอะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะ
แบบนี้
อ๋อ
Hello Kitty เย้อันนี้กล่องหมีพู
โอ้โหนี่หนูใช้บ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช้ค่ะ กล่อง snack โอ้แกะไม่ออกอะ
นี่พูดถึงก็กี่บาทแล้วเนี่ยหลายร้อยเหมือนกันนะเนี่ย
แบบนี้ โอ้ร้านร้านหกสิบบาทอะค่ะ มันมีแปดสิบด้วยนะ
เหรอ
แปดสิบเออ มีสี่สิบด้วย แล้วแต่ gift shop ของน่ารักเยอะกว่าค่ะ แถวแถวโรบินสันนะคะ นี่ค่ะ
หนูจะใส่อะไรไปโรงเรียนคะอันฟุตเดย์เหรอตอนนี้ยังไปโรงเรียนไม่ได้เลย
ขนม ใช่ค่ะ แต่ว่าเผื่อใส่พวกของกระจุกกระจิกได้ค่ะ
อืม
กล่องน่ารักมากเลยนะคะ เป็นหมีพู
โอ้โหอ่า
นี่ค่ะ มีอะไรอีก อ๋อ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ เพราะอันนี้มันเป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ค่ะ ทุกคนอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไหนคะ
อันนี้ป๊าป๊าซื้อหวีมากับกระจก แล้วก็เขาแถมอันนี้สองอันนี้มาให้ด้วยค่ะป๊าป๊าก็เลยเขาไม่ใช้เขาก็เลยให้หนูค่ะ
อ๋อเหรอเขาแถมด้วยเหรอคะ
แต่ ใช่ค่ะเขาจะมีกระจกหวีแล้วก็อันนี้มาให้ค่ะ แล้วป๊าป๊าเขาไม่เอาหวีแล้วก็อันนี้ค่ะเขาเอาแต่กระจกค่ะ
อืม
ก็เลยเอามาให้หนูนะคะ แต่หนูไม่รู้เขาใส่อะไรกันนะ
ลองหวีสิคะ
ใส่ครีมก็ได้เนาะ ครีม ครีมอะไรต่าง เป็นรูปมิกกี้เมาส์ค่ะ ดิสนีย์ค่ะ
อืม
นี่ค่ะหวี
ดูสิโอ้แบบเนี้ยเหรอ
<laughs> นี่ค่ะ เป็นลายมิกกี้เมาส์เป็นดิสนีย์นะคะ
รีวิวหมีให้ดูด้วย อ๋อ
มีอะไรอีก อ๋ออันนี้เป็น อ๋อเป็นลิกลิงสองลาดา
อะไรเนี่ย
<laughs> เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ลบคำผิด
อ๋อ
เห็นแม่ใช้บ่อยอ่ะ
ลิควิดอะ
อือหือ แม่ใช้บ่อยเนาะแต่ก่อน
ไม่ค่อยใช้แล้ว
แต่มาเห็นน่ารักดีก็เลยซื้อมา เพราะว่าแต่ก่อนนะคะตอนปสองค่ะ เอานี้เรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะ ตอนปสองอ่ะ พีททุกกับทุกคนเลยอ่ะพกลิควิดไป แต่ก่อนแล้วก็พกลิควิดไปใช่ไหม เพราะบางทีเขาเขาจะให้ใช้ปากกาแดงเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเผื่อเขียนผิดเขาก็จะให้ลบ
อืม
หนูก็ไปขอยืมเพื่อนบ่อยก็เลยซื้อมานะคะเพื่อเวลาเรียนออนไลน์เขาให้ใช้ปากกาแดงแล้วถ้ามันผิดเราก็เลยใช้ตัวนี้ค่ะ เป็น Sario เหมือนกันนะคะลาย Little Twin Star
อื
มีอะไรอีก
ม
อ๋อไม้บรรทัด
เหมือน
ไม้บรรทัด
เหมือนถุงโดเรมอนเลยนะเนี่ยอ่ะฮะ
รูปชินนามอนค่ะ เรามาแกะกันเลยนะคะแต่เมื่อกี้เรามีเหมือนมีอะไรไม่รู้ด้วย นี่ค่ะไม้บรรทัดยาวมากค่ะ
แล้วมันงอได้ไหม แต่แม่ว่านั้นงอได้นี่ดีนะ อันนี้ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวหัก
อันนี้ได้นิดหน่อยค่ะ แต่ตอนเมื่อกี้เราเอาของ
นี่ก็เยอะมากนะคะเนี่ยวันนี้ไปซื้อมากันเนี่ย
อ๋อยังมีอีกค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนเอาใส่เข้ามาแล้วนะ แต่มันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ค่ะ คือ เหมือนเรามีถุงด้วยนะ มีถุง มีถุงไหมไม่เหมือนไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเราหาถุงดูก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนแล้วก็แม่ช่วยดูว่ามันใส่กับอะไรได้บ้างนะ เพราะว่าอันเนี้ยเราลองใส่แล้วมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่มีถุงอ่ะ
ถุงอะไรคะลูก
คืออันนี้ค่ะ เดี๋ยวไม่ต้องเอาใส่ถุงก็ได้เนาะถ้าอะไรค่ะ นี่คืออะไรคะ
อืม
ปั๊มพัมพัมพามรำรำพัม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 
ไหนเอ่ย ขอดูหน่อย ไหนขอดูก่อน นิ่งๆค่ะ เนี่ยเหรอ
ค่ะคืออะไรคะ
อ๋อ จุกขวด
ใช่ค่ะ เวลาคือเวลาเรากินน้ำใช่ไหมคะ แล้วเราแบบวางฝาทิ้งไว้ค่ะ เวลาเราไปวิ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราวางฝาทิ้งไว้ แล้วแบบเผื่อเราลืมอะไรเบื่อแบบทิ้งถังขยะไปแล้วอย่างนี้ค่ะ
ฝาหายอะไรเงี้ยเหรอ
เออค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็สำหรับเด็กด้วยนะคะ มันจะเป็นลาย My Melody ค่ะ แล้วเขาก็จะเอานี้ค่ะ หมุนใส่ฝานะคะ แต่วันนี้เราทำกับเนเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
ขวดน้ำเนสเล่เพียวไลท์อะค่ะ เราว่าอันนั้นนะคะแกมันเล็กไปอะค่ะ
อืม
เราว่าอันนี้ต้องเป็นน้ำแร่อะไรอย่างงี้ปะหรือนมอย่างงี้นมที่เป็นขวดอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืมต้องไปลอง
เดี๋ยวต้องลองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีจุกดูดด้วยนะคะ แล้วก็ปิดได้ค่ะ
อืม อือฮึ
แล้วก็จะไม่หกด้วยนะคะ ถ้าเรา แต่นั้นนะเหมือนแบบ ถ้าเป็นเป็นฝาใช่ไหมคะฝากลมๆเราเรารู้หรือเปล่าว่าเราบิดแน่นหรือบิดไม่แน่นเลยค่ะ อันนี้แค่กดไปเลยค่ะ
กึ๊บ
กึ๊บอย่างนี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าเราต้องหมุนอันนี้ให้แน่นนะคะ ก็คล้ายๆกันนั่นแหละ นี่ค่ะของที่เราซื้อมาในวันนี้ค่ะ ที่จริงเราซื้อเยอะกว่านี้นะ
อืม
แต่ว่าอาป๊าบอกว่ามันเยอะเกินไปต้องให้เอาออกเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเรารีวิว Pop it อันใหม่เลยไหมคะ
อือฮึ
เดี๋ยวให้ดูของไปก่อนค่ะ
งั้นหนูไปเอามา
นี่ค่ะ Pop it อันใหม่นะคะ อ๋อเดี๋ยวเราแกะให้ดูเลยไหม เอาไหม
ไม่ต้องแกะก็ได้เนี่ยเอา
โอเคค่ะ
Pop it อันใหม่มาให้ดูดีกว่า
อันนี้ นี่อันนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นลาย Sario อะไรอย่างนี้นะคะ
เออเดี๋ยวเก็บใส่ถุงนะคะเอาใส่ถุงมันของมันเอง
ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็น Pop it อันใหม่ไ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 ม่
นี่หนูเอาไปเล่นน้ำมาใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ แต่ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวมันก็จะแห้งนี่เช็ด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  อันนี้นะคะคือ Pop it ค่ะ ที่เราเคยรีวิวเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ อันนั้นแม่ลงหรือยังนะคะ
เฮ้ยอันนี้ชอบมากเลยอะลงไปแล้วค่ะอันนี้เรืองแสง
อ๋อ อันนี้เรื่องแสงนะคะเห็นเลยทีุ่มิด
ส ดๆแม่ชอบแม่ชอบ
คือทุกคนค่ะ มันจะมีคลิปเก่าค่ะ ที่เรารีวิว Pop it ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แล้วเราก็ รีวิวอีกนะคะ เพราะว่าอันนั้น คืออันเก่า
ได้มา
อันนี้คืออันใหม่ล่าสุดเลย เพิ่งได้มาวันนี้นะคะ อันแรกค่ะ คืออันเนี้ยแต่ก่อนนะปกติอันเก่าใช่ไหมเราก็จะซื้อจากที่ Lazada Shopee อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้ซื้อจากเซ็นทรัลค่ะ เก้าสิบบาทค่ะ
อืม
นี่ค่ะนี่เป็นรูปแอปเปิลสีใสรุ้งนะคะ
อันนี้ก็สวย
ลองกดได้ค่ะ
อืม
อันนี้คือภูมิใจมากเลยนะคะ อันนี้นะคะ เพื่อนนะคะในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็อยู่โรงเรียนเดียวกัน อยู่โรงเรียนเดียวกันด้วยเนาะ ชื่อว่าน้ำปั่นนะคะ อย่าลืมไปกด subscribe ที่ช่องเขาด้วยนะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าชื่อช่องอะไรน้ำปั่น dot channel หรือเปล่าอะไรไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราไปถามเขาให้นะคะ อันนี้นะคะ คือ เราอะไม่ใช่น้ำปั่นอะซื้อ Pop it มา แล้วคือเราได้เลขของน้ำปั่นนะคะ มันดีมากเนื้อนี้มันดีมากคือมันฟินมากๆนะคะ แล้วเราก็อยากได้ใช่ไหม แล้วแม่น้ำปั่นอะค่ะ ก็สั่งจาก Shopee แล้วร้านนี้ค่ะเขาส่งไวมาก เมื่อวานสั่งวันนี้มาเลย
อือหือ
คือเร็วมาก อันนี้นะคะจะเป็นลูกกระต่ายสีฟ้าค่ะ ลองกดดูสิคะ
อือหือ
ลองกดดูสิคะ
งั้นแม่ขอกดหน่อยค่ะ
ลองกด อันนี้คือด้านแข็งนะ
อืมอันนี้เนื้อแบบบางฟินมาก เนาะ
ค่ะ
อันนี้จะแบบหนา
แต่อันนี้คือด้านนิ่มนะ
อืมอันนี้หนาเออบล็อกเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะคะ อันนี้คือปูเป้ค่ะปูเป้ แม่เชือแถมนะคะ ปูเป้นะคะ อันนี้คือด้านนิ่มนะคะ ลองกดได้ไหมคะ อันนี้คือด้านแข็งของปูเป้นะคะ ลองกดเลยค่ะ เฮ้ยก็นิ่มอยู่นะ นี่ค่ะ อันนี้คือแบบเป็นเรืองแสงนะคะ
อืม
เดี๋ยวลองปิดไฟให้ดูไหม
อืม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 
เดี๋ยวเราปิดไฟให้ดูนะ มันจะเรืองแสงนะนี่สาม
ปึ๊บ
เห็นไหม
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ อุ้ยสวย
เอ้ยแม่ก็ชอบอันนี้แม่ชอบที่สุด
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราขอเปิดไฟก่อนนะคะ
นี
นี่ค่ะ
่ เปิดไฟมาเป็นสีขาวปิดไฟเป็นสีเขียว
ใช่ค่ะ คือทุกคนอันนี้คืองงงงมากเหมือนพี่ทางร้านเขาสงสัยเหมือนเขาแบบเหมือนเหมือนเหมือนเขาไม่รู้อะค่ะเหมือนเขาพูดตามเราอะคือวันนี้เราไปซื้ออันนี้มาใช่ไหมแล้วเราก็บอกแล้วแล้วเราก็เห็นสีนี้ แล้วเราก็งงว่าฮะมันจะเรืองแสงหรือเปล่า แล้วแล้วเราก็หยิบอันนี้มาดูแล้วพี่เขาก็บอกว่า พี่เขาบอกว่า อันนี้เรืองแสงได้เรืองแสงได้อะไรใช่ไหมคะเราก็คิดว่าแบบไปโดนเพราะในติ๊กในเอ้ยใน YouTube กับ TikTok อะค่ะ โดนแดดแล้วมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีพาสเทลค่ะ เราคิดว่าเป็นแบบนั้นแล้วเราก็ไปโดนแดดโดนไฟอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่มี
เหรอ
แล้วพอเออ แล้วพอเราขึ้นรถใช่ไหมคะ แล้วเบาะมันเป็นสีดำเราเอาวางปุ๊บ
เออ
มันเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ
อ๋อ
เพราะตอนนั้นเราลงจากเซ็นทรัลพอดีมันก็จะมีหน้าต่างใช่ไหมเอ้ยเป็นเหมือนแบบ
มัน มืดมืดใช่ไหม
เป็นหน้าต่างแบบ มืดมืดดำๆอะค่ะ แล้วเบาะมันก็เป็นสีดำ
อืม
แล้วก็ มันก็เรืองแสงเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็คิดว่ามันเป็นแบบสีพาสเทลอย่างที่ TikTok เขาบอกค่ะ เพราะ TikTok อะ เวลาเรืองแสงอะมันก็เป็นสีนี้นะคะ เราคิดว่ามันจะเป็นสีพาสเทลอย่างนั้น
อืม
แต่ไม่ใช่ มันจะเป็นสีเขียวอย่างนี้เนาะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็น่ารักดี
อืม
อันนี้นะคะก็หมดแล้วนะคะของนะคะที่เราเอามารีวิวนะคะ ก็ ทั้งหมดนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ